สวัสดีค่ะ มา มื้อนี้มากินข้าวนำกันเด้อ มาทำคอนเทนต์นำกันเด้อ <laughs> นี่ก็คือคอนเทนต์เด้อนะคะ กินข้าวไก่ย่างกับข้าวเหนียวไก่ย่างเด้อมื้อนี้นะคะ แล้วก็มีไอ้นี่นำนะคะ นี่เอิ้นอีหยังนอ ไผฮู้แด่ ข้าวเม่าทอด กับกล้วยทอด กับมันทอด <laughs> มื้อนี้นะคะ หาก็กินข้าวนะคะ ไปเยี่ยมหมู่มานะคะ ก็ได้สิเฮ็ดจั่งใดนะคะ เอิ้นเอฟซีกินข้าวนำนะคะ อันนี้ก็คือคอนเทนต์เด้อ คอนเทนต์ของพลอยนิสานะคะ <laughs> คอนเทนต์ของพลอยนิสาเด้อ ผู้ใดเจอนะคะ ผู้ใดเจอก็อย่าเลื่อนผ่านเด้อนะคะ มาสร้างปฏิสัมพันธ์นำกันเด้อค่ะนะคะ พลอยไปเด้นะคะ พลอยไปนะคะ พลอยไปมื้อหนึ่งก็จักละ พลอยถ้าเกิดจะพลอยเห็นใครที่ว่าแบบว่ามันเป็นที่ว่าน่าสนใจอีหยัง ถ้าเข้ามาเนี่ยนะ พลอยบ่เลื่อนผ่านเด้อค่ะนะคะ พลอยสิเข้าไปนะคะ เข้าไปกดไลค์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์เพิ่นนะคะ คอมเมนต์เพิ่นแล้วก็กดแชร์นะคะ แล้วก็บางอันก็บ่ แต่ก็บ่ได้แชร์ทุกคลิปนะคะ กดคอมเมนต์ไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเพิ่นก็ โอ้ย ช่องใหญ่ๆ ตามพี่พลอยมาหลายเลย แล้วพี่พลอยเห็น พี่พลอยดีใจใหญ่เลยนะคะ ช่องใหญ่ๆ ที่ว่าเขาได้แบบ โอ้ ได้เงินแล้วหยังแล้ว ช่องใหญ่อะนะคะ พี่พลอยไปหาเพิ่นเนาะนะคะ พี่พลอยไปหาเพิ่น เพิ่นก็กลับมาหาพลอยนิสาค่ะนะคะ พลอยก็ดีใจ ดีใจนะคะ นี่ก็คือว่าเขาเรียกสร้างปฏิสัมพันธ์กันนะคะ ถ้าเห็นคลิปหมู่นะคะ ก็อย่าเลื่อนผ่านเด้อนะคะ ไปกดไลค์นะคะ ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้นะคะ เดี๋ยวเพิ่นก็กลับมาหาเราเองค่ะนะคะ ตอนนี้พลอยนิสาภูมิใจค่ะนะคะ ภูมิใจอหย่างฮู้บ่ ช่องใหญ่ๆ มาหาพลอยนิสาค่ะนะคะ พลอยนิสายอดซับน้อยค่ะนะคะ ยอดซับพลอยนิสาหน่อยๆ นึง บ่หลายเลยนะคะ เห็นช่องใหญ่ พลอยก็ยังมาคิดอยู่ เอ๊ะ ช่องใหญ่ก็คือมาหาพลอยนิสาเนาะนะคะ เพราะว่าพลอยนิสานี่บ่อายค่ะนะคะ พี่พลอยบ่อายนะคะ สิทำคอนเทนต์อีหยังก็ตามแต่ นี่สิกินข้าวเนี่ย พี่พลอยก็บ่อาย เฮ็ดอีหยังก็ตามแต่นะ เป็นคอนเทนต์ไปหมดนะคะ ข้างหน้าข้างหลัง ข้างหน้าอีหยัง ยอดวิวอีหยังอีหยัง ถ่ายไปโลดค่ะนะคะ เป็นคอนเทนต์หมดนะคะ พลอยนิสาบ่เคยอายนะคะ บ่เคยอายนะคะ สิทำคอนเทนต์ บางคนบอกว่าสิเฮ็ดคอนเทนต์ก็อายนะ สิเว้าแบบนี้ก็อาย พลอยนิสาเป็นคนบ่อายอยู่แล้วนะคะ พลอยนิสาเป็นคนไลฟ์สดมาตั้งแต่ไหนๆ แล้วนะคะ บ่อาย ถึงบ่งามก็บ่อายนะคะ ถึงเฒ่าแล้วก็บ่อายนะคะ พลอยนิสานะคะ บอกตรงๆ เลยนะคะ ถ้าเจอคลิปหมู่อย่าเลื่อนผ่านเด้อค่ะนะคะ เข้าไปติดตามปฏิสัมพันธ์ กดไลค์คอมเมนต์ไว้นะคะ เดี๋ยวเพิ่นก็กลับมาหาเราเองนะคะ เนาะ ง่ายๆ เนาะนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยขอกินข้าวก่อนเด้อนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยก็จะเล่าให้ฟังเรื่อยๆ ค่ะ